ครับกลับมาดูนะในช่วงเวลาหลังต่อครับทัศนัยครับคืนหลังตั้งใหม่มาที่ผู้สาวตัวครับนภัสสร เปิดยาวมาจากโดนตามครับมองออกไป เราจัดการให้ฟาวล์ครับวันนี้ขอทาง ของมะขามเทศ ทางด้านขวาครับตรงนี้ แต่เราไปที่เบอร์หมายเลข 4ครับผมการ เปิดด้วยซ้ายตัดบอลเข้ามาหมายเลขแม่พลิกตัวอยู่ลูกนี้ยังไม่ผ่านครับของทางกิตศิลป์ธนสร ธนสรลากมาธนสรเจอกับปานะไม่ผ่านครับตรงนี้โตกลับขึ้นมา 2-2มาทางที่ทางด้านซ้ายสุภกิจ เอาไปตาย้อนหลังเข้ามาโอ้แม่ครับวันนี้ย้อนหลังไปเยอะครับผมเจษฎาพร เลยครับมาที่นักกิจ ด้านซ้ายเท้าซ้ายได้ยิงลูกนี้แม่ปาดเข้าไปวันนี้ โต้กลับมาแล้วแม่ 2-1 ออกมาด้านขวา ยังขาดได้กันไปนี้ ทำไมครับ กว่าวันนี้ก็มาเดือดไม่ดีกว่าแต่ผ่านไปได้ยิงได้วันนี้แต่ช้าไป ยังยิงก็หมายเลข 4ครับของทางของมหาเทพครับตัวการ สุวัฒน์ตาป้อมได้ยิงครับติดครับ ทีหลังตั้งแต่ทัศนัยลองยกยาวขึ้นไป ฝากไว้ครับผู้สาประตู กีฬาตัวแก้ว เป็นลูกคนแรกครับของกฤตศิลป์ ธนสร วัด เอาไปครับจากเข้าทางของทาง แต่ทัศนัยลงทางดีกว่าครับนี้ ทางเชือกสกัดเอาไว้ได้ ไปวิ่งข้ามมาครับของทางของหลังเทศ ถือหลังมาหัวขวาเลยครับแบบไม่ดีครับบอลซ้ายตรงนี้ ท่านใดนะครับที่ลืมนะครับอุปกรณ์มาของพระนะครับที่นี่นะครับผมมารับได้นะครับท่านใดที่ลืมไว้นะครับผม ครับมาครับ ในตกก็ได้ครับหมายเลข 9 ศิลศิลป์ มาที่ขวา ที่ขวาไป ปัด สามประตูโอ้มาสุดบายครับนี้เพียงแล้ว ครับโอ้โหพูดเลยครับนี้ มาหมายเลข 8สุภกิจ เตะก่อนครับตรงนี้ได้ไหวครับที่ของทางศิลศิลป์ เป็นสอนจะเรียกมาให้สี่วัดกัน นะครับไปที่สายครับมาสุดตาครับของทางศิลศิลป์ลูกคอนเนอร์ หน้าตรงนี้ของทางเขาก็ไม่มีใครครับตอนนี้ ดูเส้นทางครับ วัด ติดกับเรานี่ออกข้างซ้าย นักตัดกิจนะจับบอลลื่นไปแต่เล่นได้ครับคืนกลับตั้งใหม่ที่ทัศนัย นักกิจ เข้ามาเอาแม่ครับติดบอลดี ครับ ทางสี่โกง เอาแม่ไปให้ได้ลูกคอนเนอร์ครับ ของหลังเทศ ติดโกงได้เปิดเข้ามา จับเข้าขวามายิงลูกนี้ครับผมเจษฎา แล้วมายังไงครับนัฐกิจช่วยได้ไหมแม่ด้านหน้าประตูแม่ตัวเดียวอยู่หน้าประตูชนะสอนต้องเคลียร์ทิ้งออกไป แม่ตาตรงนี้ครับผม สี่ของด้านนอกครับผม
ฮะ ทำไม
มันจะเอารองเท้าคู่นู้น
มันจะจิ้มอย่างเดียวอะดิ มันเล่น มันจะไปบอลใหญ่แล้วให้มัน
ครับจังหวะแล้วครับทีมครับเริ่มมาใหม่ครับที่พบกันใหม่
ยิงหลังเท้า
นะครับอาชีพจิตตโน
วิ่งเข้าไปหาลูกเลยนะ
เป็นตรงนี้ครับ สามผิดครับผม จิตตพัฒน์ครับผมจิตตโน ดูครับวันนี้บอลด้านขวาลงมาครับหมายเลข10เปิดด้านซ้ายที่จิตตพัฒน์นะครับด้านซ้ายตรงนี้แต่แหมครับมันหาเท้าไปหน่อย
จิ้มแต่ลูกอย่างเดียว
อืม
ติดก็ พอตัง
มันต้องไม่จิ้มแล้วต้องปล่อยต้องลืมได้แล้ว
พอตังบอกให้มันตัด
ตอนนี้มีหมายเจ็ดครับของทาง
ให้มันเตะ
ของประเทศนะล็อกผ่านมาครับออกด้านขวาทีมาที่สืบพงษ์ลากเข้ามาสืบพงษ์แม่ช้าไปหน่อยนะหาจังหวะยิงตรงนี้แม่แต่งงานเอาแม่แต่งงานแม่พูดผิด <laughs> ออกมาดีครับจิตพัฒน์ ออกด้านซ้าย ครับไปติดตามครับผู้เล่นในด้านหลังครับของทางของมหาเทพ ตอนนี้เหลือตัวหลักไว้สองตัวครับของทางจิตศิลป์
ไปเคลื่อนตัวอีก
จิตพัฒน์นะครับตรงนี้ แล้วซ้ำอีกที ครับผม
เป็นอะไรแบบนี้
ตัวเติมตอนนี้ครับผมเป็นผลครับผู้สามตัว
เข้าเลย
เจษฎา อีกมาสวยครับ
ไม่ค่อยวิ่ง
มีจิตพัฒน์ครับบังไว้ อีกมาทิ้งออกไปได้ได้เป็นที่ค่าที่ครับของทางของมหาเทพ หมายเลข10ครับตาล เปิดเข้ามาแม่ผ่านออกไปตรงนี้ ผู้สาตัวครับลงมาใหม่ครับผู้สาตัวหมายเลข2ครับของทาง จิตศิลป์และสุภโชค เจษฎาออกไปที่หมายเลข8สุภกิจกะในจังหวะเข้าขวาน่าจะได้ยิงตรงนี้แม่ทัศนัยยังมาช่วยไว้ได้ บอลเริ่มถึงผู้สาประตูครับสุภโชคออกบอลมาด้านขวาหมายเลข11ภาคภูมิแม่เปิดเข้ามาได้ฟาวล์ตรงนี้ของทางของมหาเทพ มาครับเปิดหมายเลข10ครับหมายเลขธรรมชาติครับของตาลเปิดเข้ามาหน้าประตูไม่มีใครซ้ำบอกเข้าทางทัศนัยเปิดยาวขึ้นมาเลยให้กับศิวัฒน์แม่แต่มีตาครับช่วยรองไว้ได้ครับวันนี้ ไปที่เจษฎาเจอกับทัศนัย สูงกว่าเยอะครับทัศนัยวันนี้ มาดีครับวันนี้ของทาง ตาม
ไปอีก
นะครับสกอร์ก็ยังไม่ขึ้นครับแบบของทางคลองมะขามเทศ ต้องตั้งเกมไม่ยอมใจสละครับแต่ของมะขามเทศต้องแก้เกมให้ดีกว่านี้ครับผมตอนนี้ ของมะขามเทศก็เล่นชมนี้ก็น่าจะโอเคแล้วใช่ไหมครับผม
ตามอีกไว้
ครับแต่แค่เสมอก็น่าจะได้ครับผมของมะขามเทศทัศนัยแบบแล้วทีไม่มีให้ก่อนครับขวาแล้วเป็นผู้ทำตูซ้ำอีกทีติดตามครับแต่ว่าไงครับออกไปก่อนครับวันนี้ ได้เป็นลูกเขาเดิมครับผม
เยี่ยมมิกเยี่ยม
วัดมาได้ยิงครับปัดไว้จะซ้ำอีกทีเตะทิ้งออกไปได้ โอ้ไม่กลัวจริงแล้วผมพูดดูครับพุทธาวิทยาดวงแก้ว
ไอ้ดูครับไว้
เล่นเข้ามาติดตามครับ แต่เป็นลูกคนนี้ทีครับ ทางที่3ติดต่อกัน ภาคภูมิ เปิดมาเข้าทางเข้าไป ครับแต่เราก็ติดตามครับต่อนี้ บอลจะลุกแล้วประตู โอ้ครับไม่ทันแล้วแบบโอ้ภาคภูมิ หมายเลข11ครับผมทำประตูที่3ให้กับกีรติครับขึ้นนำของมะขามเทศ แต่ก็ยอมรับสภาพครับสำหรับเราแต่ก็ยังสู้ได้ครับผม เทพป้อง กิตพัฒน์ไปด้านซ้าย เปิดมาใหม่ทีครับกิตติหมายเลข3ธนวัฒน์เทพา กิตพัฒน์ ด้านหน้ามีหมายเลข3อยู่แต่ยังไม่มีครับตรงนี้เปลี่ยนใจไปด้านขวาทีให้ภาคภูมิ ภาคภูมิจะยกขึ้นมาได้ครับออกด้านขวาที่นึงแม่ทางสงสารมีตาครับ ตัดบอลออกไปได้ เราจะมาติดตามครับผม ทางคลองมะขามเทศแต่เวลาตอนนี้เหลือแค่4 นาที กิตพัฒน์ ข้างใน ไปใกล้ครับแม่ครับเปิดมายังไงครับหมายเลข8ลากขึ้นมาครับยังทันครับลูกนี้หมายเลข7ครับเจษฎา แหมครับผมไปจับครับตรงนี้ครับผม แม่ครับจังหวะอยู่แล้วครับแม่ครับสำหรับเจษฎา ไปพักไปครับรับไปหนึ่งไปเลยครับผม ครับนาทีครับทุกจุดโทษ โดยใครเอ่ยครับผมนี้ น่าจะเป็นตาครับหมายเลข7ครับผม ครับแม่ครับปัดไปครับแม่ไม่อยู่ครับตรงนี้ เป็นประตูตีไข่แตกครับให้กับคลองมะขามเทศครับหมายเลข4ครับตาล ทันหรือเปล่าหมายเลข3นาทีครับ โอ้ไปได้ครับหมายเลข3ได้เปิดเข้าในแม่แต่ช้าไปหน่อยครับตรงนี้ ในวัดเทพา อาจจะได้เป็นลูกครับจากผู้สาประตูครับวิทยา มาเข้าทางของภาคภูมิ ถูกพีทีครับได้ยิงมาเอาแม่จ่ายให้ลูกนี้แม่ครับไม่เข้าใจกันระหว่างในหลังครับแต่ว่าตาล คู่ต่อไปนะครับ เป็นใบมาลัยครับกับผู้หลักบึงหนองบอนนะครับผม กลับมาที่จิตรพัฒน์ครับผม อยู่ด้านซ้ายที่ภาคภูมิ มาที่จิตรพัฒน์ ให้มาที่หมายเลข6อดลสวนเข้ามาแต่ว่า ออกมาให้กับในด้านหน้าหมายเลข3ธนพัฒน์ ภาคภูมิ จิตรพัฒน์ เซ็ตบอลกันดีครับวันนี้ ยังไม่ออกครับ จิตรพัฒน์ใหม่ โดยที่เกลือครับตอนนี้นะครับเอาตัวรอดมาได้ครับวันนี้ภาคภูมิแล้วหมายเลข3ของหมายเลขกับทางธนวัฒน์ลองตัดเข้าซ้ายมาทางเข้าขวามาที่หมายเลข6ดึงเข้าซ้ายยิงโตไม่ได้ตัดอีกทีนึงโอ้วันไปโตโตมาสามประตู โอ้เข้ามาลูกนี้ แล้วเข้ามา ภาคภูมิครับ ภาคภูมิ วางบอลแล้วได้เรื่อยๆครับทางเต็ม ที่ภาคภูมิครับ บอลห่างตัวไปหน่อย